อีกฝั่งหนึ่ง go ไอล์ออฟไวต์ นะคะ อีกฝั่งหนึ่งไปเซาท์แฮมป์ตันจ้านะคะ อันนั้นจะเป็นเรือแบบว่าข้ามนะ ถ้าเป็นบ้านเราก็จะเป็นโป๊ะเนาะนะคะ มาโดนจังหวะของเขาพอดี ลมแรงมากเลยวันนี้ เดี๋ยวจะเอาบรรยากาศรอบๆให้ดูนะคะ อันนั้นจะเป็น ไอล์ออฟไวต์ จะเป็น อันนี้จะเป็นชื่อว่าคาวนะคะ แล้วก็เอ่อ ควีนนะคะ ควีนเฮาส์ก็จะอยู่ตรงนั้นเนาะนะคะ อาจจะมองไม่เห็นนะจ๊ะ เพราะว่าบรรยากาศเนาะ น่าจะพายุเข้านะคะ ฝั่งนู้นก็จะเป็นเฟสฟู้ดนะคะ ฝั่งนี้ก็จะเป็นฝั่งบ้านน้อยจ้านะคะ นกนางนวลดูนกนะคะ ลมแรงไม่แรงนกนางนวลนะคะ สลั่นเลย แล้วฝั่งนี้ก็จะเป็นนะคะ จะเป็นแบบว่าเฉดเนาะ ที่แบบเขาเป็นแบบว่าบ้าน summer house นะคะ บ้านพักฤดูร้อนอะไรอย่างนี้นะคะ ก็ก็จะมี permission อะไรอย่างนี้นะคะ ก็จะมีการจับจองเนาะ เอาสามีฉันหายนะคะ นี่นะคะ ภาพบรรยากาศให้ให้ทุกคนนะคะ เห็นด้วยกันเนาะนะคะ ลมค่อนข้างที่จะแรงนะคะ พายุเข้านิดนึงนะคะ โอเค